จัดโปร Kia EV ห้า นะคุณผู้ชมนะวันนี้เริ่มต้นที่ แปดแสน บาทเท่านั้นกับรถไฟฟ้าใหญ่ๆแบบนี้ใครหาอยู่รีบเข้ามาดูได้มีคันเดียวเท่านั้นสำหรับ Kia อี วี สวยๆแบบนี้ไฟฟ้าคันใหญ่ๆข้างในกว้างๆแบบนี้คุณผู้ชมนะเบาะหนังรอบคันเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีจัดให้คอนโซลนี่แบบหรูหราพรีเมียมมากๆนะครับผมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเกียร์ออโต้จอตรงกลางนี่แบบยาวๆใหญ่ๆแบบนี้ไมล์แค่ หกหมื่น เท่านั้นด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะเบาะหนังรอบคันเบาะพับได้แยกกันซ้ายขวาสวยงามพรีเมียมวันนี้จัดราคาโปรที่ แปดแสนเท่านั้นสำหรับรถไฟฟ้าคันใหญ่ เอส ยู วี เบิ่มๆแบบนี้ด้านหลังกว้างขวางแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะเบิ่มๆมีฝาหลังไฟฟ้าจัดให้เก็บของได้เยอะแน่นอนสำหรับ Kia อี วี คันนี้คุณผู้ชมนะใครอยากได้เกียร์ที่เป็นไฟฟ้ามีปลั๊กด้านหลังเอาไว้แคมปิ้งตั้งเตาหมูกระทะได้มาจัดได้เลยราคาแค่ แปดแสน จัดโปรให้สำหรับ Kia อี วี คันนี้นะคุณผู้ชมนะมีคันเดียวเท่านั้นสีขาวมุกออปชั่นแน่นๆแบบนี้ราคาเริ่มต้นที่ผ่อนแค่หมื่นกว่าบาทใครอยากได้กดหัวใจกดแชร์แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ Kia อี วี